สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับภารกิจที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สี่ร้อยยี่สิบแปด นั่นเอง ไปลุยภารกิจที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ก่อนนะครับ เอาชีวิตรอดจากการโจมตียามพระอาทิตย์ตก เจอกับ Woodland mini unit แล้วครับ แล้วก็กองกำลัง mini unit จะมาโจมตีเป็นระลอกระลอกนั่นเอง control unit ได้ทุกรูปแบบ เล่นแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับ ถ้าแพ้ค่อยว่ากัน เอาชีวิตรอดจนพระอาทิตย์ตกดินครับฝั่งนู้นโอเคเป็น unit ประมาณนี้พี่อาร์มจะใช้อาฮาชิดอนนะครับในการรับศึกนั่นเอง พี่อาร์มว่าน่าจะได้เพราะว่าเขานำทัพมาโดยคนยักษ์ใช่ไหมต้องมีอาชิดอนกี่คนถึงจะรุมยิงคนยักษ์ตายในเวลาไม่นาน ไม่รู้แต่ลองดูก่อน ถ้าแพ้ค่อยไปอัพไปซื้อ skin มาสู้นะครับแต่พี่อาร์มมีความรู้สึกว่าถ้าเล่นดีๆน่าจะชนะ ฝั่งนู้นโอเคกองทัพ wave เข้ามานะครับมารบกวนการเก็บแร่ของเราซึ่งเราไม่กลัว มันจะมี bug มันจะมีอยู่หนึ่งจังหวะเนี่ยประมาณเนี้ยเสร็จแล้วเราตีเลยครับไม่ยากครับ พอสู้ได้อยู่ เราก็ค่อยๆสร้างนักธนูออกมา ขึ้นมานี่ตีเรามา ตีเราไม่โดนแล้วใช่ไหม ไม่โดนเราตีคืนครับ จริงๆถ้าเกิดให้เขาหันหลัง เราก็สามารถโจมตีได้แรงขึ้น หันหลังไปซะ โชโชโชโอเค คราวนี้ก็เป็นอาชิดอนนะครับสอง spearton หนึ่งยิงกันเข้ามาครับ ส่วนเราฆ่าซาโชโชโอเคจบ spearton ไม่มีปัญหาครับ โอ้โหดูดู spearton มันโดนยิง ธนูปักเต็มเลยนะครับ สู้กับเราเหรอ โจมตีเบาขนาดนั้นยังจะมาสู้กับเราเหรอเพื่อนบังอาจมาบวกกับเรา แล้วก็แน่นอนครับว่าเขาจะมีเป็นอาชิดอนมาอีกซึ่งเราจะจุกรวบจุกแบบนี้ให้เขาโดนโจมตี เขาโจมตีทีละหนึ่งนะครับ ซึ่งเราฮิวทีละสิบจบประมาณนี้ อีกหนึ่งนาทีก็จะมาบุกเราคราวนี้เขามาเป็นซอสหวานหกคนนะครับร่วมเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือให้เขาโดนยิงหลัง มีกันมาอีกไหมยังครับยังไม่มาครับ อยากได้ spearton จังเลย เขามาเป็นคราวนี้เป็น spearton สามอาชิดอนสามพี่อาร์มสร้างเป็น spearton เลยแล้วกันนะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องใช้ spearton ในการสู้อยู่แล้ว เนื่องจากเขามีคนยักษ์นะครับพี่อาร์มจะเอาเอ่อ unit ของเรานะครับ เอาอาชิดอนเอา spearton เราเนี่ยแหละไปโยนหอกใส่คนยักษ์นะ ซึ่งน่าจะทำให้เราสามารถรีด damage ได้มากมายนะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องโจมตีพวกซอสหวานพวกนี้ก่อน โอเค ให้โจมตีจากข้างหลัง อีกแปดวิเจ็ดวิก็จะมาบุกเรา เตรียม spearton ไว้เลยครับ มาแล้วครับ อย่างน้อยก็พุ่งหอกไปก่อนแบบนี้ครับ สี่ร้อยกว่า damage ก็เจ็บอยู่ ไปตั้งรับหน้าบ้านครับ ส่วนพี่อาร์มจะทำการโยนหอก โยนหอกคนยักษ์เหรอ โยนหอกคนยักษ์ตายเยี่ยม ทีนี้ก็ทำยังไงถึงจะจุกทำยังไงถึงจะสู้เขาได้ พี่มาหาผมก่อน พวกพี่ทั้งหลาย มานี่ มาหาผมนี่ ใครก็ได้ช่วยโจมตีผมที เอาเขาออกจากหน้าบ้านเราให้ได้ครับ เลือดเราเยอะอยู่นะ นั่นแหละ เยี่ยมมาก เยี่ยมมาก เอาเขาออกจากหน้าบ้านเราให้ได้ครับ แล้วหลังจากนั้นสั่งโจมตีครับ spearton คนนี้เราอาจจะตายไปช่างมันไม่เป็นไร ดันมันไป ดันมาอย่างนี้ก็ได้มานั่นแหละให้นักธนูเขาตายให้หมดเยี่ยมเป็นไปตามแผนทุกอย่างครับโยนหอกอับโยนไปไหนครับ พัดโทเอ้ย ลืมไปว่ามันตัวเล็กโยนไม่ค่อยเข้าไม่ค่อยโดน อ่าเรียบร้อย จบก็ถือว่ายากนะครับจังหวะไม่ดีจริงอาจจะแพ้ได้เลยนะสี่สองเจ็ดผ่านต่อไปสี่สองแปดนะครับภารกิจที่สี่ร้อยยี่สิบแปดทารุพันศัตรูเล่นกันในโหมดสอง วี เอส สองครับเจอกับ Woodland Thief และ Gaseous Uprising โอ้โห team up กับ United Thief นะครับก่อคนป่ามี Population หนึ่งร้อยพร้อมกับแม่ทัพทั้งสองฝั่ง control unit ได้ทุกรูปแบบไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินครับโอเคครับทำลายรูปปั้นศัตรูนะครับฝั่งนู้นมี มาแบบนี้แม่ทัพสองคนเขาวิ่งมาละเราก็มีแม่ทัพด้วยนะครับเป็นพาวเมอร์เลอร์ใช่ไหมเนี่ยโหคนยักษ์ เยี่ยมไปเลยเก็บแร่กันไปก่อนแล้วกันนะครับพี่อามจะออกเป็นอาชิดอนนะครับ ขอเบิ่มๆเลยครับขอไปลองเป็นลุยเขาก่อนแล้วกันนะไปกันแค่นี้จะไหวไหมเนี่ยอยากลองเอาหอกโยนใส่เขาอะเขาจะวิ่งกลับบ้านไหมไม่วิ่งด้วยครับประเด็นคือเขาไม่วิ่งด้วย โยนหอกไปก็ไม่ได้ช่วยอะไรโอ้โหเขาบุกมาถึงนี่แล้วอะโขกหัวไปทีนึง ไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรเลยไปโจมตีเขาจากข้างหลังแบบนี้โยนหอกได้ไหมอ๋อพี่ยามโยนหอกไปแล้วเหรอ เราต้องฆ่าแม่ทัพเขาให้ได้นะครับทางที่ดีมาละคนยักษ์พี่ยามมาอีกคนหนึ่งละ บึ้มเข้าไปกระทืบพื้นแม่ทัพเราก็ยังไม่ตายใช่ไหมนี่ไงอยู่ตรงนี้คนหนึ่งนะครับ พี่ยามเอาแม่ทัพคนนี้ ไปรับศึก กับแม่ทัพ ก่อไม้ดีกว่าน่าจะคุ้มกว่า ในขณะที่คนยักษ์เราตายไปแล้วครับพาวเมอร์เลอร์ของเรา พัดโทเอ้ย โอเคแม่ทัพ แม่ทัพเกาะไม้เขาตายไปแล้วทีนี้ก็เหลือแม่ทัพเกาะน้ำแข็งตรงนี้ซึ่งคนยักษ์เราโจมตีอยู่ ไม่เป็นไรการโจมตีร่วมกันระหว่างคนยักษ์แล้วก็แม่ทัพ เกาะเอ่อเกาะคนป่าของเราก็ทำให้ได้รับชัยชนะไป อ่าทีนี้เราก็บุกเลยครับเพราะว่าแม่ทัพเกาะคนป่าของเรามีสะท้อน damage มี block damage ไม่ได้สะท้อน damage แล้วก็กองกำลัง อาชิดอนของเรานั้นมีมากมาย ไม่จำเป็นต้องกลัวเลยครับเพราะว่าพี่อาร์มสร้างมาในอาชิดอนโคตรเยอะ ได้ยิงฟรีเรื่อยๆครับถึงแม้ฝั่งเขาจะมีจอมเวทก็ตามที มาอีกแล้วครับผมคนยักษ์เขาสร้างคนยักษ์ให้เราถือว่าดีมากเลยนะ ขอบคุณมากเลยเพื่อน นั่นแหละครับผมนั่นแหละคือวิถีทางของเรา คนเก็บแร่เราเป็นไงบ้างเนี่ยหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดโอเคครับเรามีจอมเวทให้ไอ้คนเก็บแร่ให้ครบๆเฮ้ยเดี๋ยวกลับบ้านก่อน ยังไม่ต้องรีบจบตอนนี้กองกำลังเสริมเขาอาจจะโหดก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราค่อยๆนวดบล็อกเดินบล็อก damage ไปครับไม่ต้องรีบครับเขามาเป็นคนยักษ์นะครับฆ่านักธนูก่อนดีกว่า เยี่ยมมากค่อยๆไปหลอยนักธนูเขา เอาโล่ตีทีหนึ่งก็ตายละ ค่อยๆฆ่านี่ก็ได้นะครับอุ้ยจอเบ้เข้ามาแล้วครับ จริงๆอยากจะฆ่าพวกไอ้เนี่ยคนเก็บแร่เขาเนี่ย แต่ว่าไม่เป็นไรตายกันไปหมดแล้วครับเขาไม่เหลือแม่ทัพแล้วนะครับ ในขณะที่เราเหลือแม่ทัพฉ่ำๆคนหนึ่งเลย อยากได้ คนเก็บแร่ คนเก็บแร่ทำลายเศรษฐกิจเขานะครับ คนยักษ์ คนยักษ์สร้างคนยักษ์มาเพียบเลยขอบคุณมาก เดี๋ยวพี่อาร์มจะเอาเขากลับบ้านนะครับ แต่เราก็ได้เปรียบเต็มที่แล้วนะ พี่อาร์มจะรอให้นักธนูพี่อาร์มสร้างเสร็จเต็มๆล้นๆแล้วก็จะไปบุกทีเดียว ก็จะจบแล้วนะครับ ไม่น่ามีปัญหาในการสร้าง โอเคลุยเลยครับ วิ่งตามคนยักษ์ไป เออนักธนูเราจะวิ่งแซงคนยักษ์ไหมไม่รู้ น่าจะแซง ถ้าแซงเขาปล่อยเขาแซงไปแล้วกัน พี่อาร์มไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะครับ กลับบ้านไหมไม่กลับด้วยครับ ถือว่าใจกล้ามากกลับครับ ใครบอกไม่กลับ คนเก็บแร่มาของเรามาเก็บแร่ฝั่งเขาแล้วว่าเถื่อนมาก Castle อาชิดอนเขามายิง minion เรานี่ โอ้เขาก็ออกมาสู้เราเหมือนกันนะครับ พี่อาร์มจะถอยหลังนิดนึง เพราะเราจะทำลายกองกำลังนี้ของเขาซะ จะไม่ให้ไปรวมกับ กองกำลังเสริมเด็ดขาดนะครับ ไม่งั้นเขาจะโหด กาทืบพื้นซะ ให้ไปถึงข้างหลัง มึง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 บึ้งตายไหมไม่ตาย ยังไม่ตายเห็นก็ว่าตาย กระทืบไปถึงข้างหลัง มึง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 เรียบร้อย อยากได้นักธนูเขามากเลยอะ แต่พี่อาร์มไม่สามารถที่จะไปถึงนักธนูได้ ได้ดิ จับได้จับได้ตัวหนึ่งแล้วครับ กระทืบพื้นหายเยี่ยม แล้วก็ตีนักธนูซะ อย่าให้มันได้เอากองกำลังเสริมกับกองกำลังนี้มารวมกันนะครับ มาแล้วครับกองกำลังเสริมครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่ง อาชิดอนเรานี้ก็ทำการโจมตีบ้านอยู่นะครับ พี่อาร์มก็ว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้วล่ะ ทุกครั้งที่เรากองกำลังคนยักษ์ตีพื้นเนี่ยก็จะ เขาเรียกว่ายังไง จะโดนป้อมไปด้วยนะครับ เออเรียบร้อยเจ็ดนาทีจุดศูนย์หนึ่งวินาที เอ๊สัปดาห์นี้พี่อาร์มทำ challenge ได้นะเนี่ย ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินอ่ะแล้วผมและนี่คือ Stick War Legacy ภารกิจที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด สี่ร้อยยี่สิบแปด นะครับสวัสดีพี่อาร์มพิซเมอร์และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ